สวท่องให้ขึ้นใจ สูตรคูณโภชนาการ ผลไม้เป็นหลัก กินผักเป็นรอง เนื้อสัตว์ไม่ต้อง กินปลาทะเล หากทนไม่ไหว เลือกปลาไม่ใหญ่ ปลอดฟอร์มาลิน ไม่ใช้พริกป่น ถั่วป่นขึ้นรา ลดเกลือน้ำปลา น้ำตาลเลิกกิน กินอาหารรสจืด น้ำคลอโรฟิลล์ กระเทียมขิงขมิ้น มะนาวทุกวัน ของทอดน้อยหน่อย สับปะรดฝรั่ง มะละกอหั่น กล้วย แก้วมังกร ผสมแตงโมปั่น ส้มโอไม่คั้น ข้าวโพดกินมั่ง อาหารว่างต้ม ฟักทองสลับเผือก ผักลวกมีเมือก กระเจี๊ยบผักปลัง ข้าวกล้องทุกมื้อ งาดำทุกครั้ง เดินออกกำลัง ขึ้นลงบันได บริหารข้อต่อ กดจุดโยคะ กิเลสลดละ เพียรฝึกสติไว้ นั่งเดินช้าๆ สมวัย มิลืมหายใจ เล่นเฟซ เล่นไลน์ ได้อีกหลายปี รักใครชอบใคร ส่งต่อให้ปฏิบัติได้เลยครับ สวท่องให้ขึ้นใจ สูตรคูณโภชนาการ ผลไม้เป็นหลัก กินผักเป็นรอง เนื้อสัตว์ไม่ต้อง กินปลาทะเล หากทนไม่ไหว เลือกปลาไม่ใหญ่ ปลอดฟอร์มาลิน ไม่ใช้พริกป่น ถั่วป่นขึ้นรา ลดเกลือน้ำปลา น้ำตาลเลิกกิน กินอาหารรสจืด น้ำคลอโรฟิลล์ กระเทียมขิงขมิ้น มะนาวทุกวัน ของทอดน้อยหน่อย สับปะรดฝรั่ง มะละกอหั่น กล้วย แก้วมังกร ผสมแตงโมปั่น ส้มโอไม่คั้น ข้าวโพดกินมั่ง อาหารว่างต้ม ฟักทองสลับเผือก ผักลวกมีเมือก กระเจี๊ยบผักปลัง ข้าวกล้องทุกมื้อ งาดำทุกครั้ง เดินออกกำลัง ขึ้นลงบันได บริหารข้อต่อ กดจุดโยคะ กิเลสลดละ เพียรฝึกสติไว้ นั่งเดินช้าๆ สมวัย มิลืมหายใจ เล่นเฟซ เล่นไลน์ ได้อีกหลายปี รักใครชอบใคร ส่งต่อให้ปฏิบัติได้เลยครับ สวท่องให้ขึ้นใจ สูตรคูณโภชนาการ ผลไม้เป็นหลัก กินผักเป็นรอง เนื้อสัตว์ไม่ต้อง กินปลาทะเล หากทนไม่ไหว เลือกปลาไม่ใหญ่ ปลอดฟอร์มาลิน ไม่ใช้พริกป่น ถั่วป่นขึ้นรา ลดเกลือน้ำปลา น้ำตาลเลิกกิน กินอาหารรสจืด น้ำคลอโรฟิลล์ กระเทียมขิงขมิ้น มะนาวทุกวัน ของทอดน้อยหน่อย สับปะรดฝรั่ง มะละกอหั่น กล้วย แก้วมังกร ผสมแตงโมปั่น ส้มโอไม่คั้น ข้าวโพดกินมั่ง อาหารว่างต้ม ฟักทองสลับเผือก ผักลวกมีเมือก กระเจี๊ยบผักปลัง ข้าวกล้องทุกมื้อ งาดำทุกครั้ง เดินออกกำลัง ขึ้นลงบันได บริหารข้อต่อ กดจุดโยคะ กิเลสลดละ เพียรฝึกสติไว้ นั่งเดินช้าๆ สมวัย มิลืมหายใจ เล่นเฟซ เล่นไลน์ ได้อีกหลายปี รักใครชอบใคร ส่งต่อให้ปฏิบัติได้เลยครับ สวท่องให้ขึ้นใจ สูตรคูณโภชนาการ ผลไม้เป็นหลัก กินผักเป็นรอง เนื้อสัตว์ไม่ต้อง กินปลาทะเล หากทนไม่ไหว เลือกปลาไม่ใหญ่ ปลอดฟอร์มาลิน ไม่ใช้พริกป่น ถั่วป่นขึ้นรา ลดเกลือน้ำปลา น้ำตาลเลิกกิน กินอาหารรสจืด น้ำคลอโรฟิลล์ กระเทียมขิงขมิ้น มะนาวทุกวัน ของทอดน้อยหน่อย สับปะรดฝรั่ง มะละกอหั่น กล้วย แก้วมังกร ผสมแตงโมปั่น ส้มโอไม่คั้น ข้าวโพดกินมั่ง อาหารว่างต้ม ฟักทองสลับเผือก ผักลวกมีเมือก กระเจี๊ยบผักปลัง ข้าวกล้องทุกมื้อ งาดำทุกครั้ง เดินออกกำลัง ขึ้นลงบันได บริหารข้อต่อ กดจุดโยคะ กิเลสลดละ เพียรฝึกสติไว้ นั่งเดินช้าๆ สมวัย มิลืมหายใจ เล่นเฟซ เล่นไลน์ ได้อีกหลายปี รักใครชอบใคร ส่งต่อให้ปฏิบัติได้เลยครับ สวท่องให้ขึ้นใจ สูตรคูณโภชนาการ ผลไม้เป็นหลัก กินผักเป็นรอง เนื้อสัตว์ไม่ต้อง กินปลาทะเล หากทนไม่ไหว เลือกปลาไม่ใหญ่ ปลอดฟอร์มาลิน ไม่ใช้พริกป่น ถั่วป่นขึ้นรา ลดเกลือน้ำปลา น้ำตาลเลิกกิน กินอาหารรสจืด น้ำคลอโรฟิลล์ กระเทียมขิงขมิ้น มะนาวทุกวัน ของทอดน้อยหน่อย สับปะรดฝรั่ง มะละกอหั่น กล้วย แก้วมังกร ผสมแตงโมปั่น ส้มโอไม่คั้น ข้าวโพดกินมั่ง อาหารว่างต้ม ฟักทองสลับเผือก ผักลวกมีเมือก กระเจี๊ยบผักปลัง ข้าวกล้องทุกมื้อ งาดำทุกครั้ง เดินออกกำลัง ขึ้นลงบันได บริหารข้อต่อ กดจุดโยคะ กิเลสลดละ เพียรฝึกสติไว้ นั่งเดินช้าๆ สมวัย มิลืมหายใจ เล่นเฟซ เล่นไลน์ ได้อีกหลายปี รักใครชอบใคร ส่งต่อให้ปฏิบัติได้เลยครับ สวท่องให้ขึ้นใจ สูตรคูณโภชนาการ ผลไม้เป็นหลัก กินผักเป็นรอง เนื้อสัตว์ไม่ต้อง กินปลาทะเล หากทนไม่ไหว เลือกปลาไม่ใหญ่ ปลอดฟอร์มาลิน ไม่ใช้พริกป่น ถั่วป่นขึ้นรา ลดเกลือน้ำปลา น้ำตาลเลิกกิน กินอาหารรสจืด น้ำคลอโรฟิลล์ กระเทียมขิงขมิ้น มะนาวทุกวัน ของทอดน้อยหน่อย สับปะรดฝรั่ง มะละกอหั่น กล้วย แก้วมังกร ผสมแตงโมปั่น ส้มโอไม่คั้น ข้าวโพดกินมั่ง อาหารว่างต้ม ฟักทองสลับเผือก ผักลวกมีเมือก กระเจี๊ยบผักปลัง ข้าวกล้องทุกมื้อ งาดำทุกครั้ง เดินออกกำลัง ขึ้นลงบันได บริหารข้อต่อ กดจุดโยคะ กิเลสลดละ เพียรฝึกสติไว้ นั่งเดินช้าๆ สมวัย มิลืมหายใจ เล่นเฟซ เล่นไลน์ ได้อีกหลายปี รักใครชอบใคร ส่งต่อให้ปฏิบัติได้เลยครับ